สวัสดีครับผมผมพาท่านผู้ชมมาอีกโซนหนึ่งของตลาดน้ำอโยธยานะครับ นั่นก็คือตลาดอโยเดียตลาดนานาชาตินั่นเองนะครับผมงงกันดีครับว่าทำไมถึงชื่ออโยเดียฮะผมไปสอบประวัติมาให้แล้วครับ ว่าต่างชาติสมัยก่อนเนี่ยเวลามาบ้านเรากรุงเทพเขาจะเรียกว่าบางกอกครับ แต่ถ้าเป็นอดีตก่อนอยุธยาก็เลยกลายมาเป็นอโยเดียนั่นเองนะครับ แต่ที่นี่จะมีอะไร มากมาย ผมบอกได้เลยว่าท่านท่านผู้ชมนะครับ ที่ชอบเกี่ยวกับพวกเสือช้างหรืออะไรพวกนี้มีให้ชมแน่นอนฮะเดี๋ยวพากันไปดูเลยดีกว่าครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของตลาดอโยธยานะครับ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้ว เราก็ต้องมา กราบไหว้องค์พระพิฆเนศกันก่อนนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในคู่ตลาดของอโยเดียมานะครับ แต่เมื่อเรากราบไหว้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบๆบริเวณ ไปดูสัตว์นานาชนิดไม่ว่าจะเป็นนกกระจอกเทศ เสือหรือช้างกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมขอไหว้ก่อนละกัน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในตลาดของอโยเดียกันแล้วนะครับ อย่างที่บอกฮะก็มีสินค้าหลากหลายชนิดมากมาย เยอะแยะมากมายเหมือนกันครับ มามาดูกันเลยดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล เจอแล้วครับไม่รู้มันจะงับผมหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลพวกอ้าว ถ้าทางมันจะถ้าทางมันจะรักผมมากเลยครับ เฮ้ยตกลง อันนี้ฮะนกกระจอกเทศครับ ใน พาน้องๆคุณหนูๆเนี่ยมาชมได้นะครับ แต่อย่าไปอยู่ใกล้มันครับเดี๋ยวมันจิกตา ครับ นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งแค่สังเขปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเขาเรียกว่าอโยเดียของแท้กันดีกว่าฮะไป ตามมาเลยครับ จะมีมุมสวยๆถ่ายรูปนะฮะ Welcome อโยเดีย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ว่าจะมีอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นท่านผู้ชมส่วนหนึ่งนะฮะที่มาในตลาดของเราครับ ไป นี่ครับ โอ้ ก็ มันเป็น ผมว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ อยุธยาของเรานะครับ แต่ว่าที่เห็นมีรถเยอะๆก็หมายความว่าก็เป็นลานจอดรถด้วยนะครับ แต่ก็จะมีเจดีย์เก่านะครับ ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นส่วนเจดีย์ก็เป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาของเราเองนะครับ ไปเลยไปเลย ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในตลาดอโยเดียครับ นั่นก็คือปางช้างอโยธยานั่นเองครับ ใครที่มาเดินตลาดแล้วอยากจะมาชมโบราณสถานก็มาที่ปางช้างอโยธยาของเราได้นะครับ เขาจะไปพาชมโบราณสถานสิ่งต่างๆ มากมายครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรา ไปหาผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ที่ดูแลด้านนี้ดีกว่านะครับ ผมมากันเลย มาแล้วครับผมพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตอีกทีนะครับพี่ปางช้างอโยธยาเนี่ยเปิดทุกวันเวลาไหมครับพี่กี่โมง
เปิดทุกวันฮะตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับ
อ๋อก็คือตั้งแต่สองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันไม่มีปิด
ครับผมทุกวันไม่มีปิดครับไม่ไม่มีเว้นวันหยุดราชการ
นะครับ แต่ว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายแต่ละรอบครับพี่มีเวลาไหมสิบนาทียี่สิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง
อ่า ราราคาก็ต่างกันออกไปฮะ
ต่างกันออกไปใช่ไหมครับ
ครับผม ก็จะมี
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ราคาก็จะสงวนอยู่ที่ประมาณถ้าหนึ่งชั่วโมงจะประมาณหนึ่งหนึ่งพันสามร้อยบาท
หนึ่งชั่วโมง หนึ่งพันสามร้อยบาทหนึ่งพันสามร้อยบาทก็คือพาชม
ครับ พาชมโบราณสถานนะฮะ
โบราณสถานวัดต่างๆ
ครับ แล้ว พาจูงช้าง
จูงช้าง
อ่า ถ่ายรูปกับช้างเดี๋ยวควานจะพาจูงช้างหรือขี่ขี่ช้างเลยก็ได้
อ๋อ ขี่ช้างเลยก็ได้คือไม่ต้องไม่ต้องนั่งข้างบนนั้นก็ได้
ครับ
คือลงลงมาขี่ตรงคอมันเลยก็ได้แบบแบบควานช้างที่นั่งใช่ไหมครับ
ลงมาขี่ก็ได้อ่า แบบควานช้างเลยครับ ช้างที่นี่เชื่องทุกตัวฮะ
เช่นทุกตัวใช่ไหมฮะ ไม่เหยียบ
ไม่เหยียบรับรองครับ
ไม่เหยียบนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกฮะ ถ้าท่านผู้ชมมาที่ตลาดอโยเดียแล้วอยากจะมาชมโบราณสถานก็มาที่ปางช้างอยุธยาได้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากจริงนะครับที่ให้ความรู้รายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะฮะของปางช้างแต่เดี๋ยวเราลงไปหาอูฐดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะไปให้นมอูฐที่ไป ครับท่านผู้ชมครับอยู่ข้างหลังแล้วผมครับอูฐครับเดี๋ยวผมไปให้นมอูฐก่อนนะฮะมาเลยครับ มา อูฐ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 นี่ครับวิธีการให้นมอูฐ เชื่องมากเลยนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมมาที่ตลาดเอ้ยมันมีอันเดียวลูกใจเย็นอ่าแบ่งกันแบ่งกันนะครับ อย่างที่บอกครับมาที่ตลาดเราก็มาให้นมอูฐได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเสือถ่ายรูปข้างเสือกอดเสือให้ดูฮะเดี๋ยวไปกันเลยครับพอลูกพอพอ พอแล้วนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเสือนะฮะข้างหลังผม นี่อยู่ห่างกันไม่เกินเมตรนึงนะ อย่างที่บอกครับว่าที่นี่ ถ่ายได้จับได้ต้องได้ครับ แต่ใจยังไม่ถึงยังไม่กล้าฮะ มันหลับอยู่มันหลับอยู่มันหลับอยู่
สงกรานต์ทั้งปีรำ
ครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ เป็นวันสงกรานต์ของวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่างจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าขอให้เป็นวันที่สุดท้ายที่ชื่นชื่นฉ่ำนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นวันสุดท้ายที่มีแต่ความสุขสนุกสนานกันทั่วหน้ากันทุกคนนะครับ ในรายการโรงรับจำนำก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันในสัปดาห์หน้าครับผม บ๊ายบายสวัสดีจ้าน้องช้าง ไปละอี
และในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกสถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อให้เราได้ถ่ายทำรายการสวยๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการซื้อสินค้าของเรานะครับแล้วก็ต้องการจะแนะนำสินค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอของรายการของเราครับสำหรับรายการนี้นะครับแหมต้องบอกว่าหาแต่สินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกเพราะว่านี่คือรายการโรงรับจำนำครับพบกันได้ใหม่ทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงตรงทางช่องบุฟเฟ่หกสิบแปดนะครับและก็รีรันตามวันเวลาที่กำหนดวันนี้เต้ยลาไปแล้วครับสวัสดีครับเอาพี่ไปหน้าไปไหนพี่โอเคไปเลยครับอ่าแม่แดดร้อนจริงวันนี้โอ้ยโอเคครับ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันสุมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ
นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที ไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันสุมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่ เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
Uncomfortable silence. I'll kill it if you want me to. I'm like ultra violence. I'll kill it if you want me to. Out of sight, out of mind. I'm not the hurting kind. I'll make you surrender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 . Stop when the red lights flash. I'll trade you blood for.